แดดบ่ายก็อ่อนลงหลายแล้วล่ะบ่ฮ้อนดอก ได้เวลาพอดีพอดี คำนินจูงควายอีเล่ตามหลัง พ่อที่แบกไถไปนำ พอไปฮอดไร่นาที่พู้นอยู่หัวนาอยู่สุดๆพู้นน่ะอีพ่อเลาก็วางไถลง ไร่นาไร่นี้นี่ มีหญ้าขึ้นอยู่เตี้ยๆแล้วก็ดินของไร่นาไร่นี้ พอมันหมาดน้ำจักหน่อยนี่ล่ะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นมีฝนตกรินลงมาแยะๆๆพอสิไถได้ดีอยู่ อีพ่อต้องไถ ฮุดไร่นาไร่นี้ก่อนไร่อื่นที่อยู่ใต้ลงไป เพราะว่าหากสิปล่อยถิ้มไว้นี่ คันฝนบ่ตกลงมาอีกดินก็สิแห้ง ไถก็สิลำบาก นอกจากว่ามันสิล้มหญ้าบ่ได้ดีแล้ว มันก็ยังเปลืองแรงควายอีเล่อีกนำ อีพ่อเลาห่างไถกับควายอีเล่ เลาเฮ็ดจั่งใดว่าติเลาก็เอาแอกใหญ่น่ะที่มีเชือกข่าว ข่าวนั่นก็เป็นข่าวปอแต้เดะ ที่มันผูกติดอยู่เทิงสองข้างของแอกด้านซ้ายด้านขวา แล้วพ่อก็ไล่เชือกไปเอาแอกนี่ไปพาดที่คออีเล่ แล้วก็เลื่อนกระชับมาให้มันพอดีพอดีกับคออีเล่ อีพ่อเลาล็อกแอก ด้วยหนังต้องแอกที่ด้านล่างของคออีเล่ อีพ่อเลาจับแอกน้อยที่ผูกติดอยู่กับแอกใหญ่นั่นข้ามหลังอีเล่มาที่ไถ ซึ่งไถนี่ก็ปักดินไว้รออยู่แล้วย้านมันล้มเนาะ พอจัดระดับให้เข้าที่เข้าทางแล้วพ่อเลาก็เอาเชือกที่ผูกอยู่ ตรงกลางของแอกน้อยนี่มาเกี่ยวกับตะขอที่ติดอยู่กับง่อนไถ เท่านี้ ก็เป็นการเสร็จสิ้นของการเทียมไถ หรือว่าการห่างไถของอีพ่อ เรียบร้อยแล้ว อีพ่อเลาสิเริ่มปักไถที่ด้านขวาของไร่นาซึ่งติดอยู่กับคันแทนานั่นล่ะ อีพ่อเลาสิล้มดินที่ไถลงมาทางขวา แล้วก็ด้วยการเหนี่ยวหางไถนี่ให้มันเอียง พื้นหญ้าสีเขียวๆนี่มันก็สิพลิกคว่ำลงไป แทนที่ด้วยปื้นดินสีดำๆนี่สิขึ้นมาแทน ปื้นดินยาวๆเนี่ยมันสิยาวไปตามไถของอีพ่อ หญ้านี่ถูกกลบลงไป เพื่อหมักให้มันเน่า แล้วก็เป็นปุ๋ยสำหรับต้นข้าวในอนาคต หญ้าสิถูกกลบอยู่บ่อนนี้จนกว่าอีพ่อเลาสิไถฮุดนี่แล้วทุกไร่ หรือว่าจนกว่าฝนสิตกลงมานั่นแหละ ฝนตกลงมาก็มันก็สิแช่น้ำหญ้าก็สิเน่า ส่วนหนึ่งก็สิตาย ส่วนหนึ่งก็สิยังบ่ทันตายดอก พอเราก็ต้องมาไถอีกเทื่อหนึ่งเพื่อพลิกเอาหญ้าขึ้นมาแล้วก็เอาคาดนี่ คลาดเอารากหญ้านี่ออกก่อนที่สิปักดำลงไป ซึ่งรออยู่อีก อาจจะเป็น 9 มื้อ 10 มื้อ หรือหลายกว่านั้นก็เป็นได้ อีพ่อเลาก็ไถวนไปเรื่อยๆ เฮ็ดให้พื้นไร่นาที่มันเป็นหญ้านั่นนะ ลดลงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ พวกจิ้งหรีด จิหล่อ ตั๊กแตน เขียดน้อย มันก็กระโดดหยองแหยงหยองแหยง บางตัวมันก็บินเนาะ พวกตั๊กแตนมันก็บิน บินหลบก้อนขี้ไถของอีพ่อมารวมกันอยู่บ่อนที่อีพ่อบ่ทันไถ ซึ่งมีหญ้าเขียวๆ อยู่ มันเป็นโอกาสดีที่คำนินก็มีของน้อยติดอยู่กับแอวเจ้าของ และมือขวาของคำนินก็มีไม้ตบตั๊กแตน คำนินก็ย่างตามหลังพ่อไปเรื่อยๆ แล้วก็เทิงตีเทิงจบ เทิงตบจับเอาพวกตั๊กแตน พวกจิ้งหรีดจิหล่อลงในของ เมื่องานไถฮุดนาของอีพ่อเสร็จเรียบร้อย ของใบน้อยๆ ของคำนินก็หนัก หนักอิ้งติ้ง ข้างในก็เต็มไปด้วยจิ้งหรีดจิหล่อ เขียดน้อยและตั๊กแตน ข้าวแลงมื้อนั้น ครอบครัวของคำนิลก็สิมีแกงหน่อไม้ส้มใส่เขียดน้อย มีหมกจิหลีดจิหล่อหมกตั๊กแตนใส่กัน นับว่ามันเป็นอาหารโปรดที่แซ่บอร่อยที่สุด ซึ่งทำให้คำนิลได้เลียมือแลบๆอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่ามันแซ่บหลาย